เอาละจะพูดภาษาจีนอาหลองจ้องาเก่าเจ้งาเสี่ยวรี่ป่วยต่อมาเข้าแปะพ่อมึงเร็วๆพักร้อนกู พักร้อนกูนะเนี่ย พักร้อนกูมึงวางแผนพากูมาฆ่าเหรอ
ฉันเสียใจ
เสียใจเหรอ กูโดนตะเกียบเสียบตูดแต่มึงพูดแค่เสียใจมึงเอาตะเกียบไปเสียบบ้างไหมพามาที่ไหนอีกันเนี่ย
อาบนวดชื่อสวรรค์บนดินนะ
สวรรค์บนดินเลยเหรอเขายังชั่วหน่อย ทีเนี้ยฉันจะเข้าไปนวดไปนาบให้สะใจสักทีเฮ้ยบินมาตั้งไกล
อ้าวสวัสดีค่ะเสีย
นี่เหรอ
หนีเห่าถ้าเจ๊เห่าเราหนี
อ๋อ คุณเป็นอเมริกัน
ใช่
แล้วพกเงินดอลลาร์มาปะ
นายพร้อมป่ะ ผมพร้อมเสมอ
เคยนวดกับสาวจีนมาก่อนหรือเปล่าคะ
เปล่าแต่ได้ข่าวว่าเสียบหลายเน่โซ่ชงคนนี้อึมดี
โอ้ค่ะเธอน่ารักมากเลย
ใช่เธอน่ารักแต่ว่าผมเมื่อยทั้งหลังทั้งคอต้องขอหมอหลายคนน่ะ ขอคนชุดสีชมพูนั้นด้วยละกันนะคนนู้นด้วยคนนู้นด้วยคนนั้นก็อึม คนนี้ก็ อาที่นั่งนั้นด้วยนะคนนั้นนวดเท้าเก่งใช่ไหมนะเอาด้วย
ดูก็รู้นะ
ทุกคนที่ชี้กูเอาหมดที่คนแล้วคนดำเข้าแถวกินบุฟเฟ่ต์อย่ามาอาจมาแซงคิวใจเย็นดิโด
เพื่อนคุณกระเพาะโตนะคะ เชิญตามเธอขึ้นไปห้องเงียบข้างบนเลยค่ะ
รับรองเจอผมก็ไปไม่เงียบแน่
ต่อยกู
เพราะพวกมึงหน้าคล้ายๆกันนะ วิ่งแก้ผ้าทองๆหนาวตูดในฮ่องกง
ทุกทุกทุกสุกทุกทุกนะขโมยเมียมาขอนะสุกทุกทุก
อะไรลุงขายศพเหรอ
สูตรขายศพพ่อมึงอะสิขายศพ
ขายสูตรสูตรนะครับช่วยชี้ทางไปลงนวดสวรรค์บนดินให้หน่อยได้เปล่าที่มันมีไก่อะไก่อะที่มีไก่
เอาไก่นะเอาไก่นะ เดี๋ยว
ลงนวดสวรรค์บนดินที่มีไก่อะ
อ๋อไก่ก็เอาที่นี่ดิ
ขึ้นที่ก่ออ๋อกุ้ยเคี้ยลาย
ฉันมังกรแดงถูกฆ่าเหรอลี ใครตายลี
แก
นักสืบชื่อแกใครอะ
มึงอะ
กูอาการกระหืดกระหอบฟืดฟาดหายใจรุนแรงขั้นเนื้อขั้นตัวมันเป็นอาการหื่นชัดๆการฉันหมายถึงเธอคือระเบิดจากไม้เซ็กบอมอะลงจงเกาเจ้งเซลลี่ป่วยต่อ
ลาเวกัสเหรอ
เวกัส ไปไงมาไงมาโผล่เวกัสวะ
โอ้ยโทษทีนะโทษที
บ้าจริงทีละคนนี่อย่างนี้มังกรก็ชนมังกรสิวะอิสระแล้วเราอิสระแล้ว
อิสระแล้ว
คนมีตังค์นี่แม่งดีไปหมดเลยนะ